สวัสดีสวีดาท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าจอมเวทสาย support มันไม่รุ่งก็มุ่งสู่จอมเวทสุดแกร่งมันซะเลยแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเรื่องนี้ถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะเอาล่ะถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยเปิดเรื่องมาในตอนที่หนึ่งในขณะที่อเล็กหรือว่าพระเอกของเราเนี่ยกำลังนั่งตกปลาชิวๆอยู่นั้นก็ได้มีหนุ่มหน้าหล่อที่ไหนไม่รู้เข้ามาถามว่านี่เจ้าหนูเธอสนใจเรื่องเวทมนต์ไหมและในวันนั้นเองนะครับพระเอกของเราเนี่ยมันก็ได้มาฝึกเวทมนต์เฉยเลยซึ่งก็ดูเหมือนว่าทางด้านผู้ที่เป็นอาจารย์เนี่ยเขาก็ได้บอกนะครับว่าจงจินตนาการซะสิถ้าหากวันหนึ่งเธอมีพวกพ้องและพวกพ้องเธอตกอยู่ในอันตรายเธอจะต้องปล่อยเวทมนต์ที่มันแม่นยำไปซึ่งในตอนนี้เองนะครับพระเอกของเราเนี่ยมันกำลังจินตนาการแล้วก็ปล่อยพลังเวทอยู่อเล็กใช้เวทมนต์ได้อย่างแม่นยำซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าเก่งมากเลยล่ะและที่น่าตกใจเลยก็คือเขาใช้เวลาเพียงแค่วันเดียวทั้งวันเท่านั้นซึ่งอาจารย์ก็ได้บอกไปนะครับว่าปกติเนี่ยมันจะต้องฝึกเป็นเดือนเลยนะอีกทั้งพระเอกเราเนี่ยมันก็อยากจะฝึกต่อนะครับแต่ทางด้านอาจารย์หรือว่าเอลดัสนะครับเขาเนี่ยก็ได้บอกไปว่าเอาไว้ฝึกวันต่อไปเถอะนะยังไงก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปล่ะและในระหว่างที่ทั้งคู่นะครับกำลังตกปลาเอลดัสก็ได้บอกไปว่านายน่ะมีพรสวรรค์ในการใช้เวทมนต์ตั้งแต่กำเนิดเลยนะถึงแม้ว่าฉันจะไม่สอนสักวันหนึ่งเธอน่ะก็สามารถใช้เวทมนต์ที่เก่งได้และแล้วหลังจากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไปทั้งคู่ได้ใช้เวลาและช่วงชีวิตร่วมกันในการฝึกฝนเวทมนต์ให้กับพระเอกของเราซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะสามารถใช้เวทมนต์ต่างๆนานาได้แต่อยู่มาวันหนึ่งทางด้านเอลดัสก็ได้มาบอกกับพระเอกของเราไปว่าเขานั้นจะต้องออกจากเมืองหลวงแล้วล่ะซึ่งมันก็จะมีเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับและนี่ก็จะเป็นการจากลาของทั้งคู่และก่อนจากไปทางด้านเอลดัสก็ได้เตือนพระเอกของเราไปว่าถึงแม้ว่าเธอจะมีโอกาสก็อย่าได้ไปเป็นจอมเวทราชสำนักเด็ดขาดนะและก่อนที่ทั้งคู่จะจากไปนะครับอเล็กเนี่ยก็ได้ถามกับเอลดัสไปว่าทำไมคุณน่ะถึงสอนเวทมนต์ให้กับผมงั้นหรอเอลดัสนะครับจึงได้ตอบความจริงไปว่าเพราะว่าคุณแม่ของเธอที่เสียไปเธอมีบุญคุณกับผมมากเลยนะหลังจากวันนั้นเองนะครับมันก็ได้ผ่านมาหลายปีแล้วล่ะพระเอกของเราได้เข้าสถาบันเวทมนต์ราชสำนักเพื่อที่เขาจะตามรอยทางด้านเอลดัสไปและเพื่อที่เขานะครับจะรู้ความจริงว่าทั้งหมดนั้นมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งเมื่อเขาทำการสืบค้นข้อมูลดูนะครับก็ได้พบว่าทางด้านเอลดัสเคยมาเรียนที่สถาบันเวทมนต์แห่งนี้อีกทั้งยังได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอีกด้วยซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าเป็นนักเวทที่โคตรเก่งเลยล่ะแต่ทว่าหลังจากนั้นเองครับเขาก็ได้เป็นนักเวทของราชสำนักและก็ถูกเนรเทศภายหลังต่อมาซึ่งทำให้พระเอกเราเนี่ยรู้ต้นสายปลายเหตุแล้วล่ะเขาจึงได้คิดว่าเขาเนี่ยจะเปลี่ยนระบบในราชสำนักเองนั่นแหละคือวิธีที่ฉันจะตอบแทนบุญคุณของเอลดัสได้เพราะงั้นหลังจากนี้ฉันจะเป็นจอมเวทแห่งราชสำนักให้ได้เลยพระเอกแม่งไม่ฟังที่อาจารย์มันเคยเตือนเลยนี่หว่าและหลังจากนั้นเองครับพระเอกเราเนี่ยมันก็ได้เป็นจอมเวทแห่งราชสำนักและก็ได้เข้าร่วมปาร์ตี้กับทางด้านองค์รัชทายาทแต่ทว่าเขาเนี่ยกลับถูกไล่ออกซะงั้นโดยองค์รัชทายาทก็ได้ให้เหตุผลไปว่าพระเอกเราเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับนอกจากไล่เวทมนต์ป้องกันหรือเวทมนต์ support อะไรนิดหน่อยทางที่เป็นถึงจอมเวทแห่งราชสำนักทำได้เพียงเท่านี้เองงั้นหรอ ทั้งที่คนอื่นเนี่ยทำหน้าที่แทบตายแต่นายกลับไม่ได้ช่วยอะไรเลยด้วยซ้ำและดูเหมือนว่าอีจอมเวทหญิงเนี่ยมันจะใส่ไฟชิบหายเลยนะครับและก็ได้บอกว่าพระเอกเราเนี่ยมันกลัวสินะถ้าไม่อยากไปต่อก็ออกไปซะจากปาร์ตี้นี้แถมองค์รัชทายาทยังบอกอีกนะครับว่าเห็นว่านายทำคะแนนได้ยอดเยี่ยมจากสถาบันเวทมนต์และได้กลายมาเป็นจอมเวทราชสำนักที่ไหนได้นายก็เอาแต่พึ่งพาคนรอบข้างนี่หว่าแล้วนั่นมันอะไรกันทำไมแกถึงพกดาบล่ะทั้งที่เป็นสามัญชนแท้ๆฉันสั่งไปแล้วว่าปาร์ตี้ของฉันน่ะไม่อนุญาตให้พวกสามัญชนพกดาบและอีกอย่างฉันน่ะไม่ควรเอาสามัญชนอย่างแกเข้ามาปาร์ตี้ตั้งแต่แรกเลยและแล้วมันก็ได้ไล่พระเอกของเราออกไปนะครับซึ่งมันไม่รู้ซะแล้วว่าพระเอกของเราเนี่ยมันเทพแค่ไหนและดูจากนิสัยขององค์รัชทายาทนะครับใครเกินหน้าเกินตามาเนี่ยคงจะไม่ได้แล้วล่ะพระเอกของเราเนี่ยจึงได้ทำการ support แบบเงียบๆแล้วก็ไม่อยากโชว์เทพอีกทั้งเขานะครับทำการศึกษาอะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะช่วยเหลือและ support ทางด้านองค์รัชทายาทและเขานะครับก็ได้กลับมาแล้วก็คิดว่าองค์รัชทายาทในตอนนี้เนี่ยยังมีฝีมือไม่พอถ้าคิดอยากจะไปชั้นที่สามสิบต่อแล้วก็จะอันตรายถึงชีวิตแน่เขานะครับจึงได้ทำการเขียนลงบนกระดาษเพื่อที่จะส่งรายละเอียดไปให้องค์รัชทายาทแต่เมื่อมาถึงนะครับพวกเราทหารยามเนี่ยมันก็ไม่ยอมให้เข้าประตูเพราะว่าอเล็กในตอนนี้ถูกไล่ออกจากตำแหน่งไปที่เรียบร้อยแล้วและที่สำคัญครับอีจอมเวทที่มันชอบสารแน่เนี่ยมันก็ได้มาเยาะเย้ยเพจเราพร้อมกับบอกว่าแกน่ะควรจะออกไปซะไม่ใช่ทางจอมเวทและสำนักอะไรทั้งนั้นแล้วในตอนนี้เป็นแค่พวกสามัญชนทั่วไปเท่านั้นเพราะงั้นรีบออกไปซะและอีกอย่างมันมีข่าวลือว่าสมัยตอนที่นายกำลังเรียนอยู่สถาบันเวทมนต์นายสามารถเคลียร์ dungeon ชั้นที่หกสิบแปดจนทำลายสถิติเดิมที่ชั้นสามสิบเจ็ดได้น่ะดูท่าข่าวลือนั้นมันจะโอเวอร์เกินจริงไปสักหน่อยนะและอเล็กเนี่ยก็พยายามจะส่งหนังสือให้กับองค์รัชทายาทแต่ทว่าอิสระแนส้นตีนนี่เองนะครับมันก็ได้ทำการฉีกกระชากหนังสือที่พระเอกเราเนี่ยตั้งใจอุตส่าห์เขียนรายละเอียดมาทำให้ในตอนนี้นะครับพระเอกเราก็ต้องยอมรับความจริงแล้วล่ะว่าตัวเองเนี่ยถูกไล่ออกมาแล้วและเขาก็ค่อนข้างรู้สึกเสียใจแหละนะในตอนนี้แต่ในจังหวะนั้นเองครับเขาได้บังเอิญเจอกับทางด้านเพื่อนสาวที่เคยเรียนอยู่ด้วยกันและเธอเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งกาจอีกคนนึงเช่นกันนะครับเธอคนนี้มีชื่อว่าโยอาและแล้วทั้งคู่ก็ได้มานั่งคุยกันอเล็กนั้นก็ได้เล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นให้ฟังและดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะไม่ได้เจอกันมานานตั้งสี่ปีแล้วล่ะทางด้านน้องโยอาไม่ได้ยินแบบนั้นครับน้องเนี่ยก็ได้บอกไปว่าเป็นอาณาจักรที่เฮงซวยจริงๆเลยนะแต่ว่านั่นก็ดีแล้วล่ะเพราะเหตุผลที่ฉันมาที่นี่ก็เพื่อมาพบนายยังไงล่ะและนายยังจำได้หรือเปล่าเมื่อสี่ปีที่แล้วที่พวกเราน่ะจะดึงตัวอเล็กมาเข้าร่วมปาร์ตี้ในสักวันเพราะงั้นอเล็กนายมาเข้าร่วมปาร์ตี้กับพวกเราเถอะมาบุก dungeon กับพวกเราอีกครั้งไหมเพราะพลังของนายน่ะจำเป็นนะอเล็กซึ่งเมื่อเพคราดินแบบนั้นครับเขาเนี่ยก็ได้ตอบตกลงไปเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเหตุผลที่อยู่ต่อที่นี่อีกทางเพื่อนๆของเขานั้นยังให้การต้อนรับเป็นอย่างดีอีกด้วยเพคราวเนี่ยถึงกับซึ้งน้ำตาไหลเลยล่ะและแล้วน้องโยอาก็ได้บอกไปนะครับว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ปาร์ตี้ Lasting Period ปาร์ตี้ rank ระดับ A ซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าแม่งเป็นปาร์ตี้ที่โคตรแกร่งเลยล่ะและแล้วหลังจากนั้นครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้ทำการเดินทางกลับไปที่เมืองอีกเมืองหนึ่งซึ่งก็เป็นที่ตั้งปาร์ตี้ของน้องโยอาและแล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ทางด้านราชวังโดยพวกเหล่าราชทายาทก็กำลังนินทาทางด้านเพคเราอยู่แถมทางด้านอิสระเนนะครับก็ได้รายงานไปว่าในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเพคเราเนี่ยมันจะออกไปจากเมืองแล้วล่ะสงสัยคงจะหนีนั่นแหละนะและดูเหมือนว่าจะไปเป็นนักผจญภัยด้วยไอองค์รัชทายาทไม่ได้ยินแบบนั้นครับมันเนี่ยก็ขำเลยล่ะแถมยังพูดขึ้นมาว่าให้ตายสิเห็นว่าได้รับการยกย่องให้เป็นอัจฉริยะที่เก่งที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันเวทมนต์มาแต่ที่ไหนได้มันก็เป็นแค่ข่าวลือกันสินะอิสระแน่เนี่ยก็ได้บอกไปนะว่าจากนี้ไปไม่ต้องห่วงแล้วนะคะเพราะคนที่จะเข้ามาแทนน่ะไม่ใช่สามัญชนไร้ความสามารถแน่นอนแต่เป็นพวกเหล่าขุนนางที่มีความสามารถค่ะซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็ยิ้มดีใจใหญ่เลยล่ะแต่หารู้ไหมพวกนี้เนี่ยมันไล่ตัวเทพออกจากปาร์ตี้ซะแล้วล่ะและแล้วหลังจากนั้นครับภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปที่ทางด้านพระเอกเราซึ่งเขาก็ได้เดินทางมาถึงอาณาจักรนอสเอแล้วล่ะซึ่งเป็นเมืองเขาวงกตฟรีเซลตอนเหนือสุดของอาณาจักรกันดานาเป็นสถานที่ที่มีนักผจญภัยเต็มไปหมดเลยล่ะและก่อนอื่นเลยนะครับน้องโยอาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะต้องพาพระเอกเราไปลงทะเบียนที่กิลก่อนแต่เมื่อมาถึงนะครับทางด้านกิลเนี่ยกลับปฏิเสธเลยล่ะพอดูเหมือนว่าทางด้านพระเอกเราเนี่ยจะต้องนำบัตรผ่านมาก่อนซึ่งไอ้บัตรผ่านนั่นก็คือใบอนุญาตสลับเข้า dungeon ตั้งแต่ชั้นสามสิบขึ้นไปแน่นอนครับว่าพระเอกเราเนี่ยมันจะต้องไปลุย dungeon ใหม่ซึ่งทางด้านน้องโยอาเนี่ยก็กะจะใช้เส้นสายแหละแต่ว่าก็ไม่สามารถใช้ได้พระเอกเราจะต้องไปลุย dungeon ใหม่ลูกเดียวเลยล่ะและแล้วหลังจากนั้นครับทางด้านน้องโยอาจะได้ชวนพระเอกเราเนี่ยไปลง dungeon กันเถอะซึ่งก็ไปลงตั้งแต่ชั้นแรกๆเลยนะครับเพื่อเป็นการวอร์มมืออะไรประมาณนั้นนะครับแต่เมื่อมาถึงเนี่ยพวกเขาก็ได้เจอกับทางด้าน monster แมลงแต่เมื่อต่อสู้ไปสักพักพวกเขาก็ได้สัมผัสว่าพวกเหล่าแมลงพวกนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีความผิดปกติอยู่ทำให้จำนวนของพวกมันเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับน้องโยอาเนี่ยจึงได้บอกให้เพคราวน่ะรีบทำการจัดการซะเถอะนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงน้องหรอกเพราะว่าเวทป้องกันของน้องน่ะแข็งแกร่งที่สุดแล้วเพคราวเนี่ยจะได้เป็นห่วงน้องเป็นอย่างมากเลยนะครับและก็ได้ตระหนักถึงคำพูดของอาจารย์ที่เคยบอกเอาไว้ว่าถ้าหากเพื่อนตกอยู่ในอันตรายแล้วล่ะก็นายจะต้องตั้งสมาธิแล้วก็จัดการพวกมันซะพระเอกเราไม่รอช้านะครับได้ทำการร่ายเวทขนาดใหญ่และก็เปี้ยงลงมาทีเดียวทำให้ทางด้านพวกเหล่า monster พวกนี้เนี่ยหายไปเลยล่ะเอาง่ายๆดีเลยแหละที่พระเอกเรามันออกมาจากสาย support เพราะว่าเวทโจมตีของแม่งเนี่ยโคตรโหดเลยนะครับแต่ในจังหวะที่ทั้งคู่กำลังดีใจอยู่นั้นทางด้าน monster ที่มีชื่อว่าแมดเวิร์มเนี่ยก็ได้โผล่ออกมาแถมมันยังโจมตีไปที่ทางด้านน้องโยอาอีกด้วยอเล็กจึงได้รู้สาเหตุแล้วล่ะว่าเจ้า monster ก่อนหน้านี้ทำไมมันถึงแตกตื่นเพราะเจ้านี้เองสินะและพระเอกเราก็ได้บอกว่าเดี๋ยวฉันจะรีบช่วยเดี๋ยวนี้แหละนี่โยอาเวทป้องกันของเธอน่ะเจ๋งที่สุดในสถาบันแล้วใช่ไหมน้องโยอาจึงได้บอกไปว่าใช่แล้วล่ะส่วนทางนายเองก็มีเวทมนต์โจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดในสถาบันเช่นกันเพราะงั้นจัดมาเลยไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะเชื่อมือในพลังป้องกันของฉันเถอะพระเอกเราไม่รอช้านะครับรีบทำการร่ายเวทเพลิงโคตรใหญ่แม่งออกมาเป็นงูดินเลยล่ะคือแม่งโจมตีไปทีเดียวไอ้เจ้า monster ตัวใหญ่ยักษ์ก็หายไปเรียบร้อยเลยนะครับทั้งคู่เนี่ยก็สามารถผ่านไปได้อย่างชิวๆคือปาร์ตี้นี้แม่งโคตรโหดจริงๆนะครับทำให้ทางด้านน้องโยอาเนี่ยนึกถึงสมัยตอนเรียนอยู่เลยล่ะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยทั้งสี่คนได้ทำการออกไปลุย dungeon ระดับสูงและก็ต่อสู้ได้อย่างเข้าขากันสุด ดๆ แถมพระเอกของเรานะครับมันยังมีพลังโจมตีที่โคตรโหดอีกด้วย บอกเลยว่าปาร์ตี้นี้ combo โหดจัด และแล้วหลังจากนั้นครับก็ได้จบตอนที่หนึ่งสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอะไรยังไงกันละก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปลาบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ